สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในเช้าวันนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลา 6 โมงเช้านี้นะครับ ปารากวัยจะพบกับอุรุกวัย เอกวาดอร์จะพบกับบราซิล และเวลา 8 นาฬิกาชิลีก็จะพบกับอาร์เจนตินา ส่วนอีก 2 คู่ก็จะแข่งขันกันในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาตี 3 ครึ่งโคลัมเบียจะพบกับเปรู และเวลาตี 5 เวเนซุเอลาก็จะพบกับโบลิเวียนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เวลาตี 1:45 นอร์ทมาซิโดเนียจะพบกับเบลเยียม ยิบรอลตาร์จะพบโครเอเชีย เวลส์จะพบลิเตนสไตน์ เอสโตเนียจะพบกับอิสราเอล นอร์เวย์จะพบอิตาลี และเช็กจะพบมอนเตเนโกร โปรแกรมฟุตบอลโคซาฟาคัพในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 เวลา 23 นาฬิกาซัมเบียจะพบโคโมโรส และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติในคืนนี้นะครับ เวลา 17 นาฬิกาซิมบับเวจะพบบูกินาฟาโซ เวลา 23 นาฬิกาบัลแกเรียจะพบไซปรัส เวลาเที่ยงคืนโคโซโวจะพบอาร์เมเนีย ลักเซมเบิร์กจะพบสโลวีเนีย รัสเซียจะพบกับไนจีเรีย เวลาเที่ยงคืนครึ่งฮังการีจะพบสวีเดน แอฟริกาใต้จะพบแทนซาเนีย เวลาตี 1 ไนเจอร์จะพบกาบอง เวลาตี 1:45 ไอร์แลนด์จะพบเซเนกัล โปแลนด์จะพบมอลโดวา สกอตแลนด์จะพบกับไอซ์แลนด์ และเวลาตี 2 แคเมอรูนจะพบยูกันดานะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ